น้ำหนึ่งเป็นไรมือลวกเหรอ
กีฬาสีแกร็บเป็นยังไงบ้าง โอ้ทุกคน ตอนแรกเราคุยกันว่าไงรู้ปะ คือตอนแรกพี่ทีมงานบีว่า เฮ้ย เดี๋ยวแบบเอาสนุกสนุกเลย ไม่แบบไม่ต้องจริงจังกันก็ได้ เอาสนุกสนุก เอาจอยๆ กติกา ไม่ต้องไปซีเรียสมาก พวกเราก็คุยกัน เดี๋ยววันนี้เราก็จอยๆเนาะ เล่นกีฬากันเหมือนเพื่อนๆเล่นกันอะไรอย่างงี้ พอเป่าปี๊ดเท่านั้นแหละ ไม่เคยมีคำว่าจอยๆ ทุกคนจริงจัง จริงจังอะไรกัน งง <laughs> หมายถึงตัวเองด้วย <laughs> แล้วคือหนูอ่ะ ก็ลื่นใช่ไหม เพราะว่าเป็นคนแบบ เป็นคนแพ้สนาม เวลาเจอสนามปุ๊บก็คือจะลื่น แล้วเมื่อวันก่อนกลับบ้านใช่ไหมคะ ก็นั่งรถแม่ก็มารับที่หออะไรอย่างงี้ แม่เจอแม่แม่ก็นี่เลย แม่บอก เล่นกีฬาอะไรทำไมมันต้องจริงจังขนาดนั้นล่ะ หัวเหอฟาดไปอะทำยังไง นี่แหละ เสียอะไรไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ อยากชนะ <laughs> ลื่นทุกทีอยู่ร่ำไป <laughs> ระบมแต่ว่าไม่เจ็บนะ เพราะว่าพื้นสนามมันเป็นพื้นที่แบบ เอ้ยมันก็แข็งแหละ แต่ว่าเหมือนเราแบบ เราล้มเยอะแล้วไง เราลื่นมาเยอะ เราเป็นคน ลื่นอยู่เป็นชีวิตจิตใจ เราเลยรู้วิธีการลง <laughs> เราเลยรู้เหลี่ยมการลง โดนดุเลย ใช่ แม่บอกหัวฟาดไปทำยังไงเนี่ยฮะ ก็เข้าใจแหละ เขาก็เป็นห่วงแหละ ตัวเองก็เป็นห่วงเขาใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ แม่เป็นห่วงอยู่คนเดียว โอเค ใจหายว่า แม่ ทุกคนทำมาเป็นใจหายวงใจหายว่าแต่ทุกคนก็ขำกันใช่ไหมล่ะ ทุกคนก็ <laughs> ขำอ่ะ มีประสบการณ์ในการล้มเยอะใช่ เป็นคนยิ่งล้มเยอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ ทุกคนว่างๆก็ลองลื่นดูบ้างก็ได้ มันจะมีประสบการณ์ที่มากขึ้น <laughs> สนุกดี <laughs> ไม่ได้ขำแม่ ไม่ได้ขำเลย อ๋อขอขำก่อนค่อยห่วงทีหลัง แต่เหมือนล้มแรงมากเลยนะนั่นมันเป็นแบบมันด้วยความที่มันล้มแรงแต่มันเป็นแบบสไลด์ซะส่วนใหญ่ค่ะมันก็เลยแบบ ถ้ามันสไลด์มันจะไม่เจ็บแต่ถ้ามันล้มปักลงไปเลยอันเนี้ย แอนเดอร์ซินแจก500 ทีมงานตัดมาเป็นไฮไลท์คือจริงๆอะหนูไม่ได้ตั้งใจจะล้มเว้ยหนูต้องการให้แบบเฮ้ยให้เกมมันสนุกให้แบบให้รายการได้คอนเทนต์นี่ไงหนูเป็นแบบเป็น member ที่ตั้งใจทำงานหนูคิดมาก่อนแล้วหนูว่าเฮ้ยหนูล้มตรงนี้เนี่ยมันจะแบบเฮ้ยมันได้ ทางรายการแล้วนำไปตัดต่อได้ให้มันเกิดคอนเทนต์ที่แบบทำให้ผู้ชมทุกท่านสนุกสนาน จริงๆไม่ได้ตั้งใจ แต่เจ็บจริง <laughs> จริงๆไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจล้มคิดมาแล้วคิดมาอย่างดี <laughs> มันเป็นมุกมันเป็นมุก คลิปหม่ำหมีพีพีแมสมากจริงเหรอ อ่ะแล้วคุณพี่ไปตัดให้เขาดูทำไมอ่ะ <laughs> โอ้ยเราอุตส่าห์เป็นหม่ำหมีแบบเงียบๆ <laughs> เป็นไงล่ะแม่ซื้อภูเก็ตให้ลูกแล้ว <laughs> เขารู้หมดเลยเนี่ยว่าซื้อภูเก็ตมา1,800จากเกมเศรษฐี
ไม่เป็นไรแม้ว่าความเป็นจริงในหัวใจฉันจะทรมานแต่ยินดีจะยอมรับมันไม่เป็นไรฉันคิดถึงความสุขของเธอก่อนจะไม่ครอบครองไม่เรียกร้องใดๆนอกจากขอให้เธอโชคดี